เราเริ่มที่ยูสุเกะคาฟุกุนักแสดงและผู้กำกับละครเวทีชื่อดังเขาอาศัยอยู่กับภรรยาโอโตะซึ่งเป็นนักเขียนบทโทรทัศน์ชีวิตคู่ของทั้งสองเหมือนราบเรียบแต่แฝงความหลับเงียบงนันตอนกลางคืนหลังมีเซ็กซ์กันเสร็จโอโตะมักจะเริ่มเล่านิทานปรากฏการณ์ประหลาดที่ดูเหมือนเคือเข้าถึงแรงบันดาลใจในการเขียนผ่านร่างกายแต่คาฟุกุไม่ถามไม่ขัดเขาฟังเหมือนมันเป็นเรื่องธรรมชาติคาฟุกุมีงานแสดง waiting for godot เขาฝึกบทในรถของตัวเองด้วยการเปิดเทปเสียงที่โอโตอัดไว้ให้บทพูดของทุกตัวละครในเรื่องมันกลายเป็นกิจวัตรเป็นวิธีที่เขาจดจําทั้งบทละครและเสียงของเธอวันหนึ่งคาฟุกุกลับบ้านเร็วกว่าปกติเขาเห็นโอโตกําลังมีเซ็กส์กับชายหนุ่มคนหนึ่งนักแสดงรุ่นใหม่ชื่อว่าโคจิทากาสึกิแต่คาฟุกุไม่พูดไม่ถามเขากลับรถออกไปเงียบเหมือนที่เคยเงียบมาโดยตลอด ไม่นานหลังจากนั้นโอตโตเสียชีวิตประทันหันจากเส้นเลือดในสมองแตกคาฟุกุถูกปล่อยให้อยู่คนเดียวไม่มีคำถามไม่มีคำตอบไม่มีแม้แต่ก,การได้คุยกันครั้งสุดท้ายคาฟุกุได้รับเชิญไปกำกับอังเควานยาในเทศกาลละครที่ฮิโรชิมากกติกาคือเขาจะไม่ได้ขับรถเองทางงานจัดคนขับให้คนที่มารับหน้าที่นั้นคือมิซากิวาตาริหญิงสาวอายุประมาณ20ต้นตนเงือบขึ้ขับรถเก่ง แรกๆคาฟุกุไม่ไว้ใจเธอขับรถซอฟแดงของเขาได้ดีกว่าเจ้าของเสียอีกทุกวันคาฟุกุจะนั่งเบาะหลังฟังเทปเสียงโอโตะพูดบทละครและพูดตอบกลับไปเหมือนการสนทนากับเธอมิซากิแค่ขับรถฟังเสียงเงียบๆข้างหลังไม่เคยถามไม่เคยพูดในออดดชั่นอังเกาวานยขาคาฟุกุคัดเลือกโคจิทากาสึกิ ใช่ใชายคนที่ไม่สัมพันธ์กับภรรยาเขาบรรยากาศในห้องซ้อมตึงเครียดโคจิไม่เข้าใจบทไม่เข้าใจทำไมต้องพูดด้วยเสียงที่เรียบเฉยคาฟุกุแค่บอกว่าเสียงจริงของมนุษย์มักจะอยู่ในความเงียบระหว่างการขับรถมิซากิเริ่มเปิดใจเธอเล่าว,ว่าแม่ของเธอเป็นคนมีปัญหาทางจิตใช้ความรุนแรงเธอต้องอยู่กับความกลัวมาตลอดเธอเคยคิดว่าถ้าเธอหนีออกจากบ้านเร็วกว่านี้แม่อาจจะไม่ตาย คาฟุกุเข้าใจความรู้สึกผิดนั้นดีเขาเองก็คิดว่าถ้าเขาพูดกับโอโตะเรื่องชายชูถ้าเขาแสดงความรู้สึกถ้าเขาไม่หนีเธออาจจะยังอยู่คืนหนึ่งโคจิเกิดการทะเลาะวิวาทและหนีไปจากการแสดงคาฟุกุเองก็เรื่องยอมรับว่าเขาไม่สามารถเล่นเป็นหวานย่าได้อีกแล้วเขาเต็มไปด้วยความเสียใจที่ยังไม่ยอมปล่อยวางมิซากิขอพาเขาไปยังบ้านเก่าของเธอ เมื่อถึงจุดหมายพวกเขาเห็นบ้านพังเสียหายจากดินถลม่มเหลือเพียงเศษซากในรถที่จอดอยู่ท่ามกลางหิมะคาฟุกุร้องไห้ออกมาครั้งแรกในเรื่องมิซากิเอื้อมมือจับเขาเบาๆไม่มีคำพูดไม่มีบทละครมีแต่ความเข้าใจของคนสองคนที่แบกความผิดพลาดจากอดีตเหมือนกันคาฟุกุกลับไปที่เวทีคราวนี้เขาไม่ได้เล่นแต่เป็นผู้กำกับที่ปล่อยให้คนอื่นพูดแทน นักแสดงสาวชาวเกาหลีที่ใช้ภาษามือรับบทโซเนียในตอนจบของอังเควหวานยแม้ไม่มีเสียงแต่ผู้ชมทั้งโรงเงียบทุกคนเข้าใจไม่ใช่เพราะคำพูดแต่เพราะสิ่งที่อยู่ระหว่างคำพูดในฉากสุดท้ายเราเห็นมิซากิในประเทศเกาหลีใต้เธอยังคงขับรถซอฟแดงรถของคาฟูกุบนเบาะหลังไม่มีใครนั่งแต่กล้องแชร์ภาพนานพอให้เรารู้ว่า สิ่งที่อยู่ในรถนั้นอาจไม่ใช่ร่างกายแต่เป็นความรักและความเข้าใจที่เธอได้รับระหว่างการเดินทาง